ไอเราก็กะแวะแบบ
เออนี่แหละ
ใช่
นิดหน่อยนี่โพจริงจังเลยเนี่ย
คือจริงจังมาก
กติกาคือออกมาประมาณนี้นี่คือต้นฉบับนะพวกเราเราจะใส่ความศิลปะ
ครับ ครับนี้ แต่แต่ตอนนี้
ใช่
จินตนาการของเรา
ใช่
มันอาจจะ
เข้าไป
นะนี่เริ่มละเริ่มละดูบอกแล้วเขาเรียนมา
อืมอืม อืมไอ
ดู
ไป
อันนี้คือแบบว่าเป็นเรื่องของจินตนาการแล้วก็ใช่
เนอะ อืม
โอ้โอ้โอ้ทำแล้วดูดูดู
ไหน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 เรียนมีคนเลียนแบบแล้วหนึ่ง
ดูได้ได้ได้ โอ้ยดาวกระจายโอ้เออได้ได้
ผ่านเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงโพได้เป็นเซตอะไรครับ Squid Game
อันนี้สามอันนี้เป็นเซตสควิดเกมแต่พวกนี้จินตนาการ
อืมเออคุณครูอย่างนี้ถือว่าได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ไม่ปิดกั้นจินตนาการอยู่แล้วใช
ไม่ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ฟังก์ชันอีกอย่างให้มีราคานะครับเราเอาชิ้นงานพวกเนี้ยไปใส่กรอบ
่ อ่า
เป็นเซตใส่กรอบ
แม่เป็นคนที่จะเก็บชิ้นงาน
ใช่ครับ
ใช่ของลูก
ของลูกมาอยู่ตลอดเออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่กรอบอีกสักยี่สิบปี
อืม เมื่อกี้เขาพูดไงบอกว่าใครจะมาขอซื้ออะผมไม่ขายนะ
มีคนสนใจอยากจะซื้อต่อครับโพขายไหมครับ
ไม่
ไม่ขายทำไมครับ
มันสวย